คุณหญิงหมอครับที่ออกมาเรียกร้องความยุติธรรมเนี่ยไม่กลัวเหรอฮะ
คุณพ่อไม่ได้สอนให้กลัว
แล้วคุณพ่อสอนว่าไงครับ
ให้กล้าทำในสิ่งที่ถูกต้องให้กล้าทำในสิ่งที่ถูกต้อง
อุ้ยคุณแม่ครับและไอ้ส่วนที่ไม่พอใจคุณหญิงหมอเนี่ยประเด็นมันคือตรงไหนฮะ
ประเด็นใหญ่ๆเลยคือไปก้าวก่ายหน้าที่การงานของตำรวจ
แล้วคุณแม่รู้ได้ไงฮะ
ก็ผู้ใหญ่พูดมา
แล้วทำไมเขาไม่มาบอกคุณหญิงหมอเองล่ะฮะ
เขาเป็นผู้ใหญ่กันแล้วอะ
ผู้ใหญ่แล้วยังไงฮะ
เขาก็ให้เด็กๆคุยกันเองเขาไม่คุยหรอกผู้ใหญ่
คือผู้ใหญ่นี่ใหญ่ระดับไหนครับ
ระดับท่านผู้การอย่างเงี้ยนายพลทั้งหลายอะ
ก็คือมาคุยเองไม่ได้เลย
เขาไม่มานั่งคุยเองหรอกค่ะ
ครับผมและในกรณีนี้เนี่ยใครเดือดร้อนฮะ
คนที่เดือดร้อนจริงๆเนี่ย คือตำรวจคือตำรวจคือตำรวจ
ยังไงครับ
ไม่อยากให้เข้ามาก้าวก่าย
เพราะอะไรครับ
เพราะว่าตำรวจเนี่ยเขาทำอยู่แล้วทำแล้วมันจะเสร็จแล้ว
เอ้าคุณหญิงหมอฟังแล้วเป็นไงฮะ
จะฟังแล้วก็ สะดุดขึ้นมานิดนึงอุ๊เราโดนด่าแล้วเหรออุ๊เราโดนด่าแล้วเหรอ
ผมถามจริงเสียใจไหมฮะ
เป็นคนคิดบวกค่ะก็เลยไม่เสียใจ
ครับ โกรธไหมครับ
ไม่เคยโกรธเลย
แล้วคุณหญิงหมอรู้สึกยังไงครับ
ออกจะเห็นใจด้วยซ้ำ ว่า มันมีอะไรที่ไปทำให้คุณแม่กระทบกระเทือนใจ
ประมาณไหนครับ
ประมาณถึงต้องเกรงใจตำรวจมากนัก
แล้วจริงๆคุณหญิงหมอมองยังไงฮะ
จริงๆแล้วคือเป้าเขาคือหมอพรทิพย์
เป้าของเขานี่ของใครฮะ
ใครก็ได้ที่อยู่เบื้องหลังที่เขาพูดมาใครก็ได้ที่อยู่เบื้องหลังที่เขาพูดมา